พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ก็แล
ก็แล
พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ที่มาประชุมกัน
ที่มาประชุมกัน
ณสถานที่นี้
ณสถานที่นี้
ล้วนมีมือถือเครื่องสักการะบูชา
ล้วนมีมือถือเครื่องสักการะบูชา
มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น
มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นต้น
เพื่อน้อมสักการะบูชา
เพื่อน้อมสักการะบูชา
องค์พระธาตุพนมเจดีย์
องค์พระธาตุพนมเจดีย์
อันเป็นอนุสรณ์สถาน
อันเป็นอนุสรณ์สถาน
ว่ารอบองค์พระธาตุพนม
รอบองค์พระธาตุพนม
สิ้นวาระสามรอบ
สิ้นวาระสามรอบ
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ข้าแต่องค์พระธาตุพนมผู้เจริญ
ข้าแต่องค์พระธาตุพนมผู้เจริญ
ขอพระอุรังคธาตุ
ขอพระอุรังคธาตุ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระ